ความสุขที่หยุดจากการหยุดนิ่งเป็นไม่มี นัตถิสันติปรมังสุขขัง คือความสุขที่หยุดจากการหยุดนิ่งนี่ หาอะไรจะเปรียบปานไม่มี เพราะร่างกายของเรา กระทบไปถึงดังใจ ถ้ากายเราไม่สบายกายไม่สบาย มันก็จะไปถึงใจ เราต้องทุกข์อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ในมหานรก จนมาอุสธนรก จนถึงยมโลก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน จนมาถึงมนุษย์นี้ มีความทุกข์เจือปนหลอกลวง หยอกเย้าตลอด จะได้รูป ได้สมบัติ ได้ทรัพย์สมิงคา ก็ช่วงเพียง ประเดี๋ยวประเดาก็ทุกข์แล้ว จะสวยจะหล่อ ก็ประเดี๋ยวประเดาก็แก่เฒ่าแล้ว เพราะนั้นสุขจากการหยุดนิ่ง เป็นไม่มี พระนิพพานมีอยู่ ผู้ที่ทำใจหยุดนิ่งได้จะพบความสุข อันความสุขจะเปี่ยมล้น หาความทุกข์ ที่เจือปน แทบจะไม่มี แต่ที่ร่างกายเรา ต้องการทะยานอยาก ลาภยศสรรเสริญ แค่เพียงหยอกเย้า เราก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาสร้างบารมีของเรา สร้างทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ทำบารมีให้ครบ10 ทัศ เราจะมีความสุข สุขจากการที่เราใจเราหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จะเป็นดวงสว่าง เบาสบายใจ เราจะปลดเปลื้องภาระ เพราะชีวิตมนุษย์นี้ คุกคละเคล้าไปด้วยความทุกข์ตลอด ตั้งแต่เกิด จนวัยเด็ก ทารกจนถึงวัยหนุ่มวัยสาว วัยกลางคนวัย แก่ชรา มีความทุกข์ทั้งนั้น ถ้าใจเราหยุดนิ่งแล้ว เราจะพบความสุขที่สุดในโลก เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม แต่ที่เรายัง หาความสุขไม่ได้แท้จริงก็เพราะเรายัง มัวเขาอยู่กับสิ่งติดยึด แล้วก็ให้ทะเลาะเบาะแว้งด้วยคำพูดกันจาไม่ รื่นหูกระทบกระทั่งกัน สิ่งนี้เป็นทุกข์ จะหาความสุขที่แท้จริงแทบจะไม่มี บุญอันใดที่เราพอจะตักตวงได้ในชีวิตมนุษย์ เราหลุดรอดมาได้ เราแทบจะไม่รู้เลย กายเราเนี่ยต้องเสมอในการสร้างบารมี ให้ได้บุญทุกครั้งที่เรา